โรงเรียนเมืองเชียงขวัญขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเมืองเชียงขวัญตั้งอยู่บ้านเลขที่ 174 หมู่ที่ 2 ตำบลเชียงขวัญ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด เขตพื้นที่บริการ 7 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านแมดหมู่ที่ 1 บ้านแมดหมู่ที่ 2 บ้านโพกลางหมู่ที่ 3 บ้านโพทองหมู่ที่ 9 บ้านเชียงขวัญหมู่ที่ 10 บ้านวังปากบุงหมู่ที่ 1 และบ้านดอนยางหมู่ที่ 2 ข้อมูลครูและบุคลากร โรงเรียนเมืองเชียงขวัญมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางอัชราพรเงางาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองเชียงขวัญ นายพิรมพันธชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ข้าราชการครูจำนวน 5 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ธุรการ 1 คน ภารโรง 1 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 97 คน โรงเรียนเมืองเชียงขวัญแบ่งโครงสร้างการบริหารเป็น 4 กลุ่มงาน และการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม คือ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน ครู โดยเน้นการจัดการศึกษา เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ภายใต้โมเดล การบริหารจัดการตามรูปแบบ MCK ทั้งหมดยกกำลังสอง T โมเดล โรงเรียนเมืองเชียงขวัญมีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ การเรียนรู้ในระดับปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ร่วมกับการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ และหลักสูตรปฐมวัยฉบับปรับปรุงปี 2561 ในระดับประถมศึกษา มีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ การเรียนรู้8กลุ่มสาระ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อสาธารณประโยชน์ โดยทุกสาระเรียนรู้ได้เน้นบูรณาการ สอดแทรก หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเด็กนักเรียนโรงเรียนเมืองเชียงขวัญ เกิดความรู้ ความสามารถ เก่งดีมีสุข รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ 1. โรงเรียนเมืองเชียงขวัญได้รับสถานศึกษาปลอดภัยจากกระทรวงแรงงาน 2. รางวัลชนะเลิศกีฬาเปตองรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 กีฬาวอลเลย์บอลชาย 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กีฬาฟุตซอลชาย 5. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดขบวนบุญบั้งไฟ ในการบริหารจัดการโรงเรียนเมืองเชียงขวัญได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษา เพื่อมุ่งสู่โรงเรียนดีมีคุณภาพของอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด จึงขอขอบคุณทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ สวัสดีค่ะ